มื้อนี้พาสุคนมาลิ้นน้ำน้องปูนาอยู่บ้านกุดหินเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตสบายดีล่ะ
สบายดี
นี่น้องปูนาน่าฮักคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามเบิ่งน้ำเดียวว่าซุมเฮาและเฮ็ดไปเหลือแน่มื้อนี้ก็มาน้ำเดียวหลายคนได้ มาบ่ต่อยแน่แล้วก็เพจแบกพุงไปเที่ยวแน่ มาแต่ไทยผู้เพิ่นก็ถ่ายคือเดียวโอเคติดตามไปน้ำเดียวเด้อ
แม่น
มีเงินบ่มีเงินเฮียน
เพราะว่าแม่เฒ่าป่วยติดเตียงเด้
โอ้แม่เฒ่าป่วยติดเตียงต้องดูแลแม่เฒ่า
ดูแลแม่เฒ่าเป็นกันกับเอ้ย
เพื่อนกันกับเอื้อนล้านวิวนะครับผมลง
เว
ป๊าดผมลงล้านวิว
มองมุมเลยก็น่าฮักนะฮักน้องปูนาก็ได้
น้องเขาอ่ะ อ่าเขาเรียกว่าหน้าธรรมชาติ คือคือคือน่ารักแบบธรรมชาติมันเป็นนู่นหันมองกล้องหันมามองกล้อง
ครับพี่
ยิ้มนิดนึง โอ้โหค้างไว้ยิ้มค้างไว้ยิ้มเห็นฟันหน่อยนึงอ่าค้างไว้ค้างไว้นะค้างไว้เลยนะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนห้ามขยับห้ามขยับค้างไว้ก่อน พี่ขอกล้องใหญ่
โอ้ สวยมากสวยมาก
พี่ขอกล้องใหญ่ก่อนอย่าขยับนะ
ดังแล้วน้องปูนาไปเลยเนาะ
อย่าขยับนะ อย่าขยับก่อนเอียงคอไปหลังนิดนึง
นี่ดาราได้น้องปูนาเนี่ย
อ่า อ่า
อายเป็นมาจากกรุงเทพ
อ่าหันไปมองกล้องนู้นมากกล้องนู้นมากอ่า
เป็นช่างภาพโดยเฉพาะนะ
มองให้ครบเด้อไม่ต้องแต่อยากบอกว่ารักดัง ๆ ทุกวันเลย นี่
กูปวดห่างน้องครับ
อืมเริ่มเฮ็ดกินแล้วได้ตังโคพี่
บุกครัวน้องปูนามัน อันนี้ผู้ช่วยปูนาเนาะ
โอ้เริ่มแล้วตัวนี่ฝีมือน้องปูนาวันนี้นะ
เพิ่นอยากอายเพิ่นให้ถ่ายแต่ทางหลังเพิ่นว่า
ฝีมือลงไป
เพิ่นบ่ให้เห็นหน้าวันใดให้ถ่ายแต่ทางหลัง
ฝีมือนำกัน อันนี้ได้ผู้ใดสะนี่ คือบ่เคยเห็นผู้นี้ได้สะแต่บ้านกุดหินนี่บ่อันนี้นะ
บ่แม่นเด้อ
ห้อยมาแต่ไสสัน
มาแต่ขมวนพุ่น
โอ้มาไกลแท้นี่
แม่นมากินปลาเผา
อ๋อ
อายุห่างกันหลายบ่ครับน้องปูนา
บ้านกุด กุดหยังกุดหินเนาะ
น้องมิว
มันกุดหิน
แม่น
ยังตัวใหญ่ก็ดอกปลานี่โลครึ่งพุ่นบ่
ห้าสิบเจ็ด
ยันกลัว
โอ้เกือบสองโลพุ่นแล้วใหญ่ก็แล้วนะ
ห่างกันเจ็ดแปดปีพุ่นเนาะห่างกันผิวพรรณเรางามเลย
นั่นแหละ อืม
สาวภูไทยงามเด้
ใส่ปิ้งเลยนี่
สาวสาสาวลือด้วยนะ
น้องมิว
อืม
เจ้าของเฮือนอายแขกบอก
เจ้าของเนื้อ ติดข้ามหน้าโมง
ผมมีโอกาสในไทยแต่มีคนมาเม้นว่าต้มอ้ายก็ได้เด้อว่าฉันโอ้โห
อืม
FC มาเม้นในคลิปนะ
เออ
ต้มอ้ายก็ได้เด้อน้องปูนะ
เออไอยอมให้ต้ม
น้อง
อ่า
น้องปูนาต้มไก่ก็เป็นอยู่บ่
นะ
เตรียมใจให้ลอกนะเพิ่นว่า
แต่แต่เมนูถนัด เมนูถนัดคืออย่างนะ ไข่เจียว
ทอดไข่ทอดไข่
ทอดไข่ ทอดไข่
แกงหน่อไม้ก็ได้น้องว่า
แกงหน่อไม้ก็ได้ แกงหน่อไม้ใส่หน่อไม้ป่ะ
ใส่หม้อ
ใส่หม้อ
อ่า
อ่าตอนนี้คอมเมนต์มารัวแล้วนะ ข้างล่างไอ้พวกนี้มึงพูดอะไรกัน
โอ้ผู้ไปเอาเล็กปิ้งนี่ก็จักไป
รับแล้ว
อ่าว่า
ผ่านไปสามวันแล้วเหล็กปิ้งเนี่ยยังไม่มาเลย
รับแล้ว
ปลาสุกแล้วยังไม่ได้เหล็กปิ้ง
เหล็กปิ้งยังอยู่ฝั่งไทย
อะไรจริงอยู่
เหล็กปิ้งยังอยู่ฝั่งไทย
ของนำเข้ามา
ครับ
เลิกกันถามยิ่งย่อยจะใส่
ข้าวปุ้นได้ขนมจีนได้
มึงทั้งโคนี่ก้อนเป็นเลิศฮอดขั้นตอนแล้วละซุกจากโตแล้วปลานะ
สุกสองแล้วยังตัวหนึ่ง
กำลัง
อย่างตัวหนึ่ง
ดู
กำลังปิ้งปลาอยู่
สาวมิวกับสาวผู้เฝ้าอยู่สาวผู้ว่าผู้นี้นั่น
อิ่มแล้วบ่เม็ดนะ
สื่อไทย
สาวไทยเนาะ
ดู
อิ่มแล้วบ่เม็ดเขา
สาวไทยแต่ว่าอยู่แขวงขมน
แล้ว
เป็นนั่นแล้วปู่หิวแล้วบ่
ยังตัวหนึ่ง
อยู่แล้ว
เริ่มหิวข้าวเลยสิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วเนาะปกติกินข้าวแล้วปกติกินข้าวเทงจักโมงจ้ะ
ประมาณนี้แหละบ่ายโมง
บ่ายโมงปุ๊
ไปเธอกับบ่ายโมง
โอ้บ่ายโมงก็มี
แต่แต่เยอะเยอะยามเธอก็ไปกินนะ ไม่ได้เป็นเวลาได้กิน
เออ เพราะว่ามีแต่เฮ็ดเวะเพราะเนาะอยู่นำเมะนี่ล่ะดูแลเมะดูแลเมเฒ่าได้กินยามเลิกก็ได้ไม่ได้ไปโรงเฮนว่าแล้วแล้วก็ได้การไปโรงเฮนจะต้องกำหนดเวลาต้องกินให้มันทันอันนี้ละน้องออกโรงเฮนแล้ว น้องมีได้เฮนต่อละในอยู่แนวกินก็บุญก็ปุนอีกได้นี่
ผมคอยผมมาเจ้าไม่ใช่
แมงป่า พันป่าก็เอิ้นเนาะ
หมดปุ่นหมดเฮานะเออเคยเนาะ
มันช่างหาที่กัดเนาะ
อืม
หมดโลกจิต
จานจานเบ้ง
จานจานห้องนี่จ้ะ
แล้วบอกวันนี้นะน้องปูนา
แล้วแล้ว
เออน้องวันนี้
ปลากระซุก
ได้เวลากินแล้ววันนี้
ปลากระซุกมาแล้ว
เอาน้องนั่งมุมนั้น โอเคอ่าท่านผู้ชมจะได้เห็นหน้าชัดๆแบบนี้โอ้อาหารหลากหลายวันนี้เนาะ
อืม อาหารบน
น้องปูนากำลังจัดแจง
เอาข้าวให้แม่เท่าแล้วเหรอ
เอาฮะเอาฮะแล้ว
กำลังหั่นเขิงๆแบ่งเดียว
ทำอย่างให้แม่เท่า
แบ่งจานคักๆ
ปลา
ปิ้งปลาคือกันอ๋อปลาดุก
ก่อน
ปิ้งปลา
ปิ้งปิ้งปลาดุก
เอาไปให้เราเอาเอาไว้ให้เราหน่อยเด้อปลา มันหลายอยู่ปลานะสามตัวใหญ่ๆเจ้าเอาแบ่งไว้ให้เราตอนแรง
เอาไว้ตัวตัวตัวอันจริงยังบุสุกกันเลย
มาย่ายกินข้าว
นะ
กินข้าวโอ้โห
เธอไม่สง
บ่ได้ตั้งใจ
ให้ให้อภัยคืนนี้ค่อยลงโทษ
โอ้
พาเจ้าเดินกลับเรือเอง
เที่ยวมาดูได้สาวเล่านำเนาะ
อ่ะ ให้ให้ให้เดินกลับเอง
ดีแล้ว
วันนี้มี
มามาดูกระเจิมความรัก
ปลาเผาปลาเผากับ
บอก
อ่า
หมู่กันซื่อๆ
เออ
มีผักมีอย่างหลายอย่างเนาะวันนี้
เป็นหมู่กันซื่อๆครับ
หมู่กันซื้อๆว่า
ทีมงานพามาช่วยถ่ายคลิป
เลย
อันนี้น้องมิวอืม
มาเนี่ย
มากินข้าวด้วยกันเด้อ
อ่ากินข้าวน้ำน้องปูนาเด้อ
ข้าวอย่างนะเห็นแต่ข้าวปุ้น
อ่า
กระปุน
ขอบคุณ
อ๋อข้าวปุ้นนะ
กินข้าวปุ้นน้ำน้องปูนา
กระปุนปลาเผา
นี่เนาะอาหารของเราวันนี้
เกินพันป่าเนาะต้องมีกระปุนนำ
เออ
อืม
ภาษาไทยเอิ้นเมี่ยงปลาเผาบ่
แม่นแล้ว
โอ้เมี่ยงปลาเผา
อืม
เมี่ยงปลาเผาขนมจีน
โอเค บ่แม่นขนมไทยขนมจีน
ขนมจีนแต่คนลาวกินอืมคนงามเนาะแค่ห่อผักก็งามแล้ว
เอา
เอาว่าคักๆสิอ๋อสุดยอดเลย
น้องอย่าเฮ็ดคำใหญ่หลาย
ตอนนี้คอมเมนต์บอก โอ้ถ่ายทุกอย่างเลยเนาะเข้าห้องน้ำก็ต้องถ่ายอะแบบนี้ <laughs> กินข้าวก็ถ่าย
เป็นอะไรแซ่บอยู่เนาะแซ่บอยู่เนาะบ่แซ่บอยู่แล้วเนี่ยมันบ่ายหนึ่งบ่ายสองหิวข้าวแล้วเนาะกัน
เอากินครับกินกิน
อ่ากินเลยตามสบาย กินได้ทุกคนกินได้เลยเด้อ
ครับ ทุกคนกินเลยครับมีกันสี่สิบคนครับตรงนี้
กินเลยอ่า สี่สิบชีวิต
เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยน้ำน้องปูนิมเด้อเอ้ยน้องๆมากินข้าว
ปูนาปูนาปูนิ่มมาแต่ใส่อีกบาทเนี่ยโอ้โห
มากิน มากินข้าวห่มผ้ากินปลาห่มถ้วยน้ำน้องปูนาเด้ออยู่บ้านกุดหินเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตปีละ
เอาไว้ข้างหลังติดมือมาตรงนี้
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อลงมือได้นี่บ่ต่อยก็ลงมือละมนต์ซอเสียงผู้ไทยเฮาก็ลงมือเดี๋ยวจะค่ำแล้วบ่หั่น
ส่งอะไร
น่าได้สองค่ำแล้วเพิ่นนะ
มาสบายดีมากินข้าวน้ำกันเด้อกินฟันกับพุ่นน้ำกัน
เมียเจ้าเลยจ้ะ
นี่เอาลงวัด
จักเขามีเอิญเอาไอ้นุ่นมากิน
ครับยังมีมาแล้วมันลงวัดนะ
มานะ
บ่ได้กิน
มาเลยเนาะน้องพ่อพี่แม่ใช่ป่ะ
อ่า เราบ่ได้กินข้าวซ้ำอยู่วัด
แม่เฮาก็ไม่ได้ถามหาเขากันในไปทั้ง
โอ้ ยบ่
เราถึงเนี่ยวะ
เออ
เอา
โอ้ปลาก็ตัวบักเยอะทั้งหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปหมดมือหมดเว้นกับสายนึงก็ไม่โทษไม่
โอ้ โอ้
ต้องเลย
โทรนำเลย
เอามือไปอ่านเรื่องอีกเลย
ปานเห็นกับตานะเฮาเว้าเฮายังบ่เอิ้นเฮาเพิ่นว่า
เครื่องเนี่ย
มีใจกันละ
เอ้สุมาขอตัวกินข้าวแซ่บๆก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ละขอขอบอกกับเจอนะมัดทุกคนเด้อที่รับชมโฆษณาให้กันเดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหม มีคลิปที่น่าสนใจมานำเสนอเด้อ ในสี่คลิปนี้ ได้รับชมคลิปใดแน่ละน้อคันถ้าคลิปใดบ่ทันได้ชมกดเลยเด้อ.